ทุกคน ตอนนี้นะ 2 ทุ่มแล้วนะคะ เบิ่งบรรยากาศด้วยค่ะ สดชื่นมากๆ เลย ยามแลง ข่อยสิพาทุกคนมาจอบเบิ่งดอกไม้พ่อใหญ่กอย ทุกคน พุ้นน่ะ งามงาม ดอกไม้งามๆ นี่นะ ลาวซื้อมาเบิดเด้อค่ะ พุ้นน่ะ ลาวลงทุนเบิดหลายค่ะ พุ้นน่ะ ทั้งดอกสีม่วง สีแดง สีอิหยังมีเบิด ในบ้านเพิ่นน่ะมีแต่ดอกไม้ค่ะทุกคน ลาวปรับปรุงเฮ็ดบ้านให้เป็นปลูกดอกไม้ให้คนมาชมช่วงหน้าฤดูร้อน ลาวลงทุนมานี่ 5 ปีเต็มๆ ค่ะทุกคน มื้อนั้นพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะถามว่าลาวเบิดเงินหลายปานใด ลาวว่าเทิงสร้างโรงเรือนอันนั้นใต้ดินน่ะ รวมเบิดที่ทั้งตกแต่งบ้านน่ะ ลาวเบิด 2 ล้านว่าซั่น <laughs> ทุกคน เพราะว่าหยังที่เบิดหลายก็เพราะว่า คือลาวจ้างพนักงานทุกปีแม่นบ่ จ้างพนักงานมาจัดสวนจัดหยังให้ นั่นแหละ ลาวก็บวกใส่เบิด <laughs> นั่นแหละค่ะ นี่ล่ะเศรษฐีทุกคนบ่อึดเงิน บัดนี้ก็ย้ายมาเบิ่งทางบ้านข่อยด้วยค่ะทุกคน <laughs> บ้านข่อยก็แปนเอิดเติดนะคะ <laughs> ไม่มีดอกไม้ ดอกไม้ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ดอกไม้มีตามกระเยิมนะคะทุกคน นี่แหละ อยู่ตามสภาพตัวเองนะคะ เบิ่งดูค่ะบรรยากาศ ทุกคน นี่ดอกไม้ที่ปลูกเนี่ย พ่อใหญ่ว่ามันจะบานช่วงเดือนกันยาว่าซั่น ก็เบิ่งวี่แววแล้วมันคือบ่เป็นตาบาน <laughs> คือบ่เป็นตาบาน คือเป็นมีตั้งแต่ใบแท้ นั่นแหละค่ะ เบิ่งดูมีฮอดมันฝรั่งมาเกิดแกม เบิ่งดู นี่แหละค่ะ ตอนนี้บ้านข่อยดอกไม้ก็ร่วงโรยหมดแล้วนะคะ เหลือนิดเดียวนะคะ เหลือดอกสีเหลืองๆ ดอกบานชื่นนั่นแหละ ดอกกุหลาบก็ร่วงหมดแล้วนะคะ เหลือนิดหน่อยนะคะ กุหลาบหอมค่ะ ทุกคน มื้อวานนี้ข่อยมาเก็บเชอรี่ไปกินส้มนะคะ เฮ็ดแจ่วใส่น้ำปลาร้า แล้วหมากพริกป่นนะคะ เหยาะผงชูรสแหน่ ก็ซื่นขึ้นมานะคะ แก้ไข้ แก้ป่วยนะคะ เบิ่งดูค่ะ ดอกแดง พุ้นน่ะ หลายเติบอยู่เด้อทุกคน พุ้นน่ะ ดอกอยู่หยังอยู่สูง จักหน่อยนกก็มากินเบิดดอก ทุกคน ข่อยป่วยมาตั้งแต่วันเสาร์ มื้อนี้เป็นวันศุกร์ 7 มื้อพอดีค่ะ ให้ว่าป่วยครั้งนี้นะ ป่วยครั้งนี้นะ เฮ็ดให้ข่อยแบบท้อแท้ <laughs> เฮ็ดให้ข่อยแบบว่า โอ้ย ข่อยบ่รู้ว่าสิอธิบายจั่งใดทุกคน มันเบิดแรง เบิดกำลัง เบิดอิหยังเลยนะคะ ข่อยอธิบายบ่ถูกเลย ข่อยมีแต่อยากกลับบ้านนะคะทุกคน ข่อยคิดฮอดบ้าน คิดฮอดอีแม่ <laughs> นั่นแหละ ก็โทรไปทางบ้านนะคะ ก็ทุกคนก็อยากให้ข่อยกลับนะคะ แต่ว่าคือว่าล่ะค่ะ การกลับบ้านก็ต้องมีงบประมาณ <laughs> มีเงินนะคะทุกคน ทุกคน ข่อยตัดผมนะคะ ข่อยตัดผม แต่ว่าตัดออกประมาณ 2 นิ้วนี่แหละ ผมข่อยก็เลยเป็นบ่ทิ่มโตปานใด ก็เลยเป็นแฉงๆ นะคะ นั่นแหละ เพราะว่ากลับบ้านข่อยก็จะต้องมีเงินนะคะทุกคน นั่นแหละ <laughs> เฮ้ย เพราะว่าคันกลับบ้านแต่ละเทื่อนี่เงินเบิดโลด <laughs> ก็จะเอาไปทำประโยชน์นั่นแหละค่ะ ก็คือเคยเว้าทุกคนฟังนะคะว่าก็จะไปจ่ายค่าที่ให้เสร็จสิ้นนะคะทุกคน ก็เป็นเงินหลายเติบอยู่นะคะ นั่นแหละ ค่าเดินทางก็เยอะนะคะทุกคน แล้วค่าใช้จ่ายอีก เพราะว่าคันข่อย โอ้ย ต้องวางแผนดีๆ นะคะทุกคน ต้องคำนวณเบิ่งงบประมาณ ต้องเงิน รายจ่าย รายหยังอิหยังก่อนนะคะ แต่ว่าจั่งใดก็ต้องกลับนะคะทุกคน เพราะว่า 3 ปีแล้วนะคะที่บ่ได้กลับ ทุกคน ข่อยเมื่อยเมื่อย เบิดเรี่ยวเบิดแรงเลยค่ะ มื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งไปงานวันเกิดลูกชายใหญ่นะคะ แกอายุ 50 ปีเต็มนะคะ แล้วก็เป็นวันเกิดลูกชายน้อยคือกันนะคะ ลูกชายน้อยก็ 40 ปีเต็ม คือลูกชายใหญ่กับลูกชายน้อยเกิดมื้อเดียวกัน เดือนเดียวกันนะคะ วันที่ 18 กรกฎาคม อันนี้ <laughs> ดอกอันนี้หอมหอมเด้อค่ะทุกคน นี่แหละ เดี๋ยวทันได้บานเบิดนะคะ หอมคักหอมแน่ดอกอันนี้ ดอกนี้หอมคัก ที่ข่อยบ่ไปก็เพราะว่าข่อยป่วยนี่แหละค่ะ แล้วเพิ่นก็บ่จัดงานอยู่บ้าน เพิ่นไปกินกันอยู่ร้านอาหารอยู่ในเมืองคานมานะคะทุกคน ทุกคนเบิ่งคอข่อยดู ข่อยจ่อยลงหลาย งวดนี้ข่อยรู้สึกว่าข่อยจ่อย ข่อยมีความรู้สึกคือจั่งข่อยอายุ 80 <laughs> เพราะว่ามันบ่มีเรี่ยวแรงนะคะทุกคน มันเป็นแบบ โอ้ย ข่อยบ่รู้ว่าสิอธิบายให้ทุกคนฟังจั่งใดนะคะ คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์น่ะ ข่อยนอนบ่หลับนะคะทุกคน แล้วก็ฮากแตกฮากแตน กินข้าวบ่ได้เลยในสองมื้อนั่นนะคะ แล้ววันจันทร์ก็กินข้าวคาบเดียวนะคะ วันอังคารก็เก็บบักถั่วไปตำ ก็กินได้ ยามเช้าก็กินนะ ต้ม อิหยังก็ ต้มข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็หุงข้าว ยามแลงก็หุงข้าวกล้องกินนะคะทุกคน คือตอนนี้ช่วงนี้ข่อยก็จะพยายามกินอาหารที่บ่มีน้ำตาลนะคะ ข่อยก็จะกิน บ่กินข้าวเหนียว บ่กินข้าวขาว บ่กินขนมปัง คือตอนนี้ช่วงนี้ก็จะงดน้ำตาลนะคะทุกคน นั่นแหละนะคะ <laughs> ทุกคนเบิ่งผมข่อย ตอนนี้ผมหงอกข่อยก็จะเริ่มเด่นแล้วเด้ เริ่มชัดแล้ว เบิ่งค่ะ ก็ซ่ามเถาะ เพราะว่าอายุหลายแล้ว เฒ่าแล้วก็ต้องผมหงอกธรรมดานั่นแหละ ทุกคนเบิ่งอันถั่วฝักยาวข่อย สีม่วงนะคะ เป็นดอกหลายอยู่เด้ เบิ่งค่ะ พุ้นนะ อันนี้ยังค่อยแห้ง เบิ่งนะคะนี่ ดอกนะคะ พุ้นนะยอด เป็นตาได้กินอยู่ดอก คันเป็นดอกแล้วนี่สิได้กินอยู่ นั่นทุกคนเห็นบ่นี่ นี่ นี่ เป็นหมากแล้วเนี่ย เห็นบ่ โอ้ย อันนี้แหม ก็กอกันวะนี่ อ้าว ข่อยเฮ็ดข้างบ่ดีค่ะทุกคน นี่ถั่วลันเตาข่อยที่ข่อยเอามาปลูก มันสิได้กินบ่ จักหน่อย มันสิฮอดหน้าหนาว มันสิทันได้กินบ่ แต่ว่าบ่ทันได้หดน้ำค่ะทุกคน พ่อใหญ่บ่อยู่ ข่อยก็เอาน้ำบ่ได้ อันนี้ก็ถั่วฝักยาวข่อยทุกคนนี่ เอ้ย บ่แม่น ถั่วพุ่ม ข่อยเอามาแปะไว้ มันก็เป็น เอ้า ถั่วพุ่มอันนี้คือทรงหน่วยยาวแท้ทุกคนนี่ นี่ นี่ เบิ่งดูนี่ เบิ่งข่อยสิซิมมันสิหวานบ่นี่ นี่ค่ะ มันเป็นยาวกว่าถั่วพุ่มหม่องหั้นนะคะ คนละพันธุ์ อันนี้ก็แซ่บ อันนี้แห้งหวาน เบิ่งต้นนี้เด้อทุกคน ทุกคนมี FC บอกข่อยว่าบ่ให้กินถั่วดิบ มันเป็นหยังข่อยสิกินบ่ได้ทุกคน บอกข่อยแหน่ ข่อยคือมักกินแท้ตำบักถั่วแหม เนี่ย มื้ออื่นข่อยก็จะเก็บไปตำอีก ผักชีข่อยก็งามแล้วเด้ ข่อยเอาแรดิชมาลงอีกแล้วค่ะทุกคน บางแลงหั่น นี่ค่ะ ข่อยลงแรดิชอีกนะคะ เพื่อได้กิน เดือนหนึ่งก็ได้กินแล้วแหละข่อยว่า เนี่ย ผักชีข่อยงามแล้วเด้ ข่อยเก็บไปกินเป็นผักยามมื้อเช้าให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ลาวมักกินผักชีนะคะ ทุกคน บลูเบอร์รี่ออกหลายเติบแล้วเด้ค่ะ แต่ว่าบ่แม่นอยู่หม่องป่าข่อยไปเด้ เพราะว่าน้องแต่นะคะ แกส่งรูปมาให้ข่อยเบิ่งว่าไปเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ กับพี่ๆที่เก็บสตรอเบอรี่นำกันนะคะ พากันไปว่าซั่น ได้มารถหนึ่งแหมทุกคน แกส่งรูปมาให้ข่อยเบิ่งนะคะ นั่นแหละ ข่อยก็ดีใจนำน้องๆนะคะ ทุกคนที่มาสวีเดนแล้วแบบว่าเพิ่งมา แล้วก็ได้มารับจ้างเก็บสตรอเบอรี่ แล้วก็ไปเก็บบลูเบอรี่ขายนะคะ แกเป็นคนขยันมากเลยค่ะ นั่นแหละนะคะ ก็อยากที่จะไปเก็บอยู่ แต่ว่าข่อยป่วยอยู่นะคะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้คิดว่าจะไปเก็บดอก เดี๋ยวอาจจะเป็นให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นอีกจัก 2-3 มื้อก่อนค่ะทุกคน ตอนนี้นะ แต่ขนาดสิไปย่าง พ่อใหญ่บอกว่าคันลาวบ่อยู่บ้าน บ่ให้ข่อยออกไปย่างข้างนอกบ้าน ให้ย่างอยู่ในเดิ่นนี่อย่างเดียว แล้วย้านคาเทื่อข่อยล้ม หรือข่อยเป็นลม หรือเป็นหยังซี้ ย้านบ่มีคนเห็นจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ ข่อยก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ อยู่ตามประสาคนป่วยแหละ <laughs> คันถ่ายคลิปจั่งซี้น่ะ คือจั่งอ้วนนะคะทุกคน แต่ว่าข่อยน่ะจ่อย จ่อยลงหลายนะคะ พ่อใหญ่ทักข่อยว่าข่อยคงน้ำหนักข่อยจะลดเป็น 4-5 โลเลยล่ะงวดนี้ว่าซั่น แต่ว่าบ่ถึงดอก ข่อยคิดว่าประมาณสิ 2 โลนี่ล่ะทุกคน เพราะว่าข่อยก็กินได้แล้วนะคะ ข่อยก็กินแซ่บแล้ว นี่แหละก็พาย่างอ้อมบ้านคุยกันจั่งซี้นะคะ เอาละค่ะ มื้อนี้ก็มาทักทายคุยกันแค่นี้นะคะ แค่มารายงานตัวว่ามื้อนี้อาการเป็นจั่งใดแน่ มื้อนี้ก็ดีขึ้นนะคะ มื้อนี้กินข้าวสองคาบ มื้อเช้านี้ตอน 10 โมงเช้า แล้วก็ตอนบ่าย 3 นะคะ แล้วก็บ่กินอีกนะคะทุกคน กินแค่นั้น แล้วก็จะกินยา แล้วก็จะนอนนะคะ กินแค่นี้ ถ้ากินเยอะนะ เดี๋ยวเบาหวานขึ้น นะคะ เฮาต้องรู้จักระงับปากนะคะทุกคน นั่นแหละ เอาทุกคน ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย